การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงบุญญาได้ บุญตัดรอน วิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเรา ที่เรา จะมีติดตัวไปในทุกภพทุกชาติเบื้องหน้า อันยาวไกล ก่อนตาย เราก็จะต้องพึ่งบุญ คือกุศลกรรม อาจินกรรม กรรมที่ทำเป็นประจำ แล้วก็พหุลกรรม กรรมหนัก คือการเข้าถึงดวงปฐมมรรคเป็นอย่างน้อย <coughs> ปฐมฌาน หรือเข้าถึงเรื่องธรรมกายคือพุทธรัตนะ บุญขนาดนั้น มันเป็นที่พึ่งก่อนตาย ไม่ถึงขนาดนั้นก็เป็นอาจินกรรม คือเราได้ ทำบุญ ปล่อยปลาถวายภัตตาหาร ฉันเพล รักษาศีลฟังธรรมปฏิบัติธรรมบูชาพระเจดีย์ ดูแลมารดาบิดา กล่าวคำไพเราะอ่อนหวาน ทำหน้าที่กัลยาณมิตร สร้างศาสนสถานทั้งหลาย คนเหล่านี้ก็จะเป็นที่พึ่ง แก่เรา ในก่อนตาย แล้วก็จะเป็นเสบียงติดตัวเราไปในภพชาติเบื้องหน้า อีกหลายชาติมาก ที่เราจะต้องไปเกิดใหม่ ซึ่งแต่ละชาตินั้นก็คือตัวเรานั่นเอง ที่จะจำเป็นจะต้องมีบุญมาก ถ้าเรามีเสบียงทานบารมีมาก ก็จะมีทรัพย์สมบัติมาก ชาติต่อไปก็สร้างอย่างสบาย <coughs> ไม่ต้องหาเช้ากินค่ำไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องเสียเวลา กลุ้มใจกับการทำหากินเหนื่อยยากเหน็ดเหนื่อย ถ้ามีศีล มาก มีบุญจากการรักษาศีลมากก็ร่างกายแข็งแรงอายุยืน สวยงามไม่เจ็บไม่ป่วยเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา ของผู้ที่ได้พบเห็น การสร้างบารมีก็ง่ายสะดวก นั่งสมาธิได้ยาวนานเพราะอายุยืน เพราะแข็งแรง บุญจากการเจริญภาวนาก็จะทำให้ บรรลุเร็ว มีปัญญามาก บุญจากการปล่อยสัตว์ปล่อยปลาก็จะทำให้ ไม่เจ็บไม่ปวด แข็งแรงอายุยืน ไม่ประสบอุบัติเหตุ <coughs> พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บพ้นจากอุบัติภัยอุบัติเหตุทั้งหลาย ตัดรอนวิบากกรรม ที่จะมา คือวิบากกรรมจากการ ฆ่าสัตว์เอาไว้ลักทรัพย์เอาไว้ประพฤติผิดในกามเอาไว้โกหกเอาไว้ ที่จะทำให้ภัยเกิดขึ้นในอนาคตหนึ่ง บุญจากการปล่อยปลาปล่อยสัตว์ช่วยสัตว์ ได้อนุโมทนาบุญที่เขาปล่อยปลาก็จะไปตัดรอน วิบากกรรมเหล่านั้นให้เบาบางจางลง อุปปีฬกกรรม กันบีบคั้น ให้หนักเป็นเบา เบาเป็นหายเพราะนั้นเราต้องทำบุญให้มากๆบุญจากการบูชาพระเจดีย์ก็จะปิดประตูอบาย แสนกัป ไม่ไปทุกขติเลยแสนกัปที่มีมาในพระไตรปิฎก ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระแสนกัปที่แล้ว เพราะนั้นบุญนี่แหละเป็นที่พึ่งของเราเป็นเสบียงของเรา ในปัจจุบันชาติ ถ้าเราทำบุญมากบุญก็ส่งผลปัจจุบันได้ สำคัญคือนั่งสมาธิ มากๆบุญเก่าก็จะได้ช่องบุญใหม่ก็จะได้ช่อง บุญ เก่าไม่มากพอก็เติมบุญใหม่ให้มากพอ ทั้งเก่าและใหม่มากพอชีวิตก็ประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่บุญ อยู่ที่บุญ เราก็ต้องสั่งสมบุญ ทำบุญพูดถึงบุญนึกคิดถึงบุญ อธิษฐานจิตให้บุญนั้นช่วยเรา ให้พ้นจากภัย เราเวียนว่ายตายเกิดกันมาเนี่ยน้ำตามากกว่าน้ำในท้องเรือมหาสมุทรทั้งสี่ ที่พลัดพรากจากของรักของชอบใจ ประสบสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมความปรารถนา เราเนี่ยทุกข์กันมามากกระดูก สูงกว่าภูเขาพระสุเมรุ กลายเป็นแพะแก่ไก่ให้เขาเชือด น้ำเลือดมากกว่าน้ำในท้องพระมหาสมุทร เราทุกข์กันมามากแล้ว มาพบวงบุญพิเศษหลวงปู่หลวงพ่อ หมู่คณะของเราสร้างบารมีเราก็จะต้องรีบเร่ง สร้างบารมีให้มาก สร้างบุญให้มากเพื่อไปดัดรอน บาปเก่าๆไม่รู้จะส่งเมื่อไหร่ บาปทั้งหลายก็เหมือนกับ ระเบิดเวลาที่ตั้งเอาไว้ มันได้ได้เวลามันจะระเบิดเราก็ต้องรีบทำบุญ เอาไปดัดรอนบาป เหมือน รีบไปปลดสลักระเบิดก่อนจะระเบิด เรารีบทำบุญ ให้มากๆซะก่อน แทนที่จะเข้าห้อง ไอ ซี ยู ก็ไม่ต้องเข้า อย่างนี้เป็นต้น แทนที่จะอายุสั้นก็อายุยืน มีหลายเคสมาก ที่ป่วยหนักๆและหาย มีหลายเคสที่อายุสั้นและกลับอายุยืน จากการปล่อยสัตว์ปล่อยปลานี่แหละ ก็ทุกๆบุญสำคัญหมดไม่ว่าจะเป็นบุญถวายภัตตาหาร บุญ จุดดวงประทีปบูชาพระเจดีย์ กฐินผ้าป่าสร้างวิหารทาน ทุกบุญสำคัญหมด สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนทำ ต้องมีอภิมหาปีติแช่มชื่นเบิกบาน เตรียมตัวเตรียมใจ กำลังทำ ก็มีปีติมากกว่าลุกสู้ชูชันหลังจากทำ ระลึกถึงทีไรก็ขนลุกตัวพองขยาย ปีติถึงตอนปีตินั้น ขอให้รีบอธิษฐานจิตนั่นเลยนะ อธิษฐานจิตนั่นเลยตอนปีตินั่นแหละ จะได้ สำเร็จได้ง่ายเพราะกำลังบุญเข้ามาแล้ว จึงทำให้ปีติเกิด เข้ามาแล้วเหมือนเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์พัดลมหมุน แอร์เดินแล้วเย็นแล้ว ชุ่มชื่นแล้วจะมีความสุขนะ ไฟเข้าแล้วรีบอธิษฐานจิตเลยเร็วๆบรรลุเร็วสำเร็จเร็วไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆตามติดติดตามมหาปุชนียาจารย์ ให้วิบากกรรมตามไม่ทัน ให้คู่เวรได้รับบุญและขออโหสิกรรมด้วยนะ ให้เราได้เป็นพระได้บวช ได้บรรลุเร็วได้ทรงปัญญาเราก็อธิษฐานจิต ให้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ลูกหนี้คืนหมด <laughs> ใครยืมไปคืนหมด เพราะมันใหญ่ไหลมาเทมาอย่างนี้เป็นต้น หลักอธิษฐานจิต ตาม